สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอดุลคนอุดร เจ โอ วัน Official ครับพี่น้องคลิปนี้สิพาพี่พาน้องไปให้หายคิดฮอดคิดถึงครับช่วงนี้ติดตามอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งแต่สิได้ได้เบิ่งในช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะบ่าวอดุลก็เลยสิเอาคลิปในช่องพ่อแม่นั่นแหละครับมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังให้หายคิดฮอดคิดถึงลูกสาวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง มือนี้ครับเป็นมือที่สองที่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับเดินทางไปถ่ายละครครับลูกสาวจะได้เป็นดาราและได้บัดนี้พี่น้องนอกจากแสดงความสามารถเทิงหานเทิงเวทีแล้วครับสิได้ไปเป็นดาราละครช่องวันพะนะ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่คงสิได้ติดตามเนาะพี่น้องเนาะทางช่องพ่อแม่ครับพ่อเอกครับนำทีมลูกสาวสองคนพี่น้องพี่หมอนอิงกับอีหลาน้อยอุ๋งอิงเอื่อยกับน้องครับพ่อโจถ่ายอยู่ทางกรุงเทพแล้วเดินทางไปกทมครับเพื่อถ่ายละครสามมือครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หลายๆคนที่ติดตามอีหลาน้อยก็จะได้เบิ่งทางช่องโซเชียลของพ่อโจแน่ว่านี้เพิ่นก็ออกมาไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะมือนี้ตอนเช้าครับพ่อเอกก็รายงานมาขอบคุณครับพ่อเอกที่ ส่งภาพบรรยากาศลูกสาวมาให้เป็นกำลังใจบ่าวดุลก็มาเว้าต่อเว้าน่วงหัวมวนกันเรื่องลูกสาวเว้าแล้วเว้าอีกเนาะพี่น้องเนาะ อีหลาน้อยอุ๋งอิงครับถ่ายละครอยู่ทางกทมพ่อพ่อแม่ไปอยู่ไกลๆก็แวะไปหาลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศที่บ่าวดุลเอามาฝากนี่ครับเป็นช่วงเช้าครับพี่น้อง กองไทยเพิ่นนัดครับอยู่บ่ไกลจากกองไทยมีเซเว่นแน่นอนครับอีหลาน้อยมีเซเว่นเป็นครัวครับมีรถเป็นบ้านมีเซเว่นเป็นครัวครับเราก็จะเห็นบรรยากาศอยู่ง่ายกินง่ายของลูกสาวเนาะพี่น้องเนาะโดยมีนะครับ ผู้จัดการคู่ใจก็ว่าได้เนาะเอื้อยครับอีหลาหมอนอิงกับอีหลาอุ๋งอิงครับพี่พี่หมอนอิงกับน้องอุ๋งอิงนะครับเห็นพี่หมอนอิงก็เห็น น้องอุ๋งอิงนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซีก็สิสำบายอกสบายใจครับเพราะว่าถ้าพี่มีพี่หมอนอิงไปดูแลน้องนะครับทุกคนนะครับก็สิอุ่นใจเป็นทั้งผู้จัดการเป็นทั้งครูครับสอนบอกสอนน้องนะครับแล้วก็หลายเรื่องเล่านะครับบ่ว่าสิเป็นการก่อนสัมภาษณ์หรือว่าก่อนสิเอ่อเว้าออกสื่อต่างๆนี่นะครับพี่หมอนอิงก็สิเป็นคนบีบน้องนะครับด้วยความที่มีปฏิภาณไหวพริบของอีหลาน้อยอุ๋งอิงครับเรียกว่าบ่ตายไม่เนาะพี่น้องเนาะทุกครั้งที่ออกสัมภาษณ์นะครับอีหลาน้อยก็สามารถเอาอยู่ครับและบ่าวดุลก็เชื่อว่านะครับ การถ่ายละครในเทือนี้ของอีหลาน้อยอุ๋งอิงกะสิเอาอยู่คือกันครับพี่น้องแต่สิ่งที่เห็นในคลิปต่างๆที่หลังจากที่น้องอุ๋งอิงนะครับไปถ่ายละครเฮาสิเห็นคลิปมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเป็นคลิปของดาราแน่ คลิปทีมงานแน่นะครับก็สิเห็นบรรยากาศความน่ารักสดใสคือกันล่ะครับกับอยู่หลังฮ้านเนาะพี่น้องแม่นบ่เพราะว่าแม่คิดคือจังบ่าวอดุลบ่ครับพี่ๆดาราพี่ๆนักแสดงในละครครับรู้สึกว่าสิเป็นกันเองครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแน่นอนครับส่วนหนึ่งก็คือการละลายพฤติกรรมเนาะละลายพฤติกรรมเพื่อให้ feel หรือว่าอารมณ์การแสดงศิลป์การแสดงมันออกมาให้ผู้ชมนะครับได้อินตามได้มีความสุขตามแน่นอนแต่นะครับที่บ่าวอดุลสัมผัสได้น่าจะเป็นความฮักแพงครับความฮักความแพงที่พี่ๆมีต่อน้องสาวน้องหลาเนาะพี่น้องเนาะเรียกว่าอายุน้อยก็มู่ครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับไปถ่ายละครในเทื่อนี้ก็เฮ็ดให้ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อแม่บอกว่าต่อรอคอยครับรอคอยติดตามชมความสามารถอีกบทบาทหนึ่งของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงลูกสาวพ่อโจพี่น้องส่วนพ่อโจก็ไปหาลูกสาวพุ่นละอยู่หม่องกองถ่ายพุ่นละครับเพราะว่านี่เพิ่นก็ไลฟ์สดอยู่ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่นะครับที่ คอยให้กำลังใจลูกสาวกะคงสิบ่ผิดหวังครับในการแสดงของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งด้วยความเป็นธรรมชาตินะครับเท่าที่เฮาเห็นเนาะพี่น้องแม่นบ่เท่าที่เฮาเห็นใน เอ็ม วี ต่างๆที่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับได้ไปแสดงร่วมหรือว่าได้ไปแสดงนำนะครับก็ถือว่าบทบาทการแสดงของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ปู๊พอปานกันล่ะครับกับคนที่เรียนด้านการแสดงมาแม่นบ่พี่น้องครับคิดว่าครับผู้กำกับนะครับเพิ่นก็จะได้บีบแล้วก็เค้นเอาความสามารถของลูกสาวออกมาให้พ่อแม่ในมุมที่เป็นโตของลูกสาวเองก็คือเป็นโตของอุ๋งอิ๋งเองแม่นบ่ครับโดยความเป็นธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกบทบาทหนึ่งครับบทบาทนักแสดงนะครับหรือบทบาทการแสดงทางละครทีวีพี่น้องครับครั้งแรกเนาะแต่ทุกเทื่อทุกครั้งนะครับก็เป็นการแสดง เอ็ม วี ครับแม่นบ่เป็นการแสดง เอ็ม วี ในเพลงต่างๆนะครับที่ เพลงของค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดแน่หรือว่าค่ายอื่นแน่ครับที่รับเชิญมานะครับอีหลาน้อยก็ไปทำการแสดงกะบ่เฮ็ดให้ผิดหวังเด้ล่ะแม่นบ่พี่น้องทุกครั้งทุกเทื่อก็สิยิ้มตามมีความสุขตามในบทบาทการแสดงของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับบ่าวอดุลก็เชื่อว่าการแสดงละครนะครับหรือการรับบทละครในเทื่อนี้ของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็สิเฮ็ดให้พ่อพ่อแม่หลายคนเว้าถึงพูดถึงนะครับกับบทบาทการแสดงในเทื่อนี้แม่นบ่ครับเฮาก็รอคอยติดตามนะพี่น้องเนาะละครลงสู่จอมือใดอย่าพลาดเป็นอันขาดครับนั่งติดขอบจอเลยแต่เฮาช่องวันพี่น้องครับช่องวันในส่วนของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเช้านี้ครับก็พร้อมเดินทางครับเพิ่นกะเพิ่นไปขอไลน์นะครับที่นักแสดงทันที่ได้ไปสนิทกับเพิ่นแล้วครับ อืม การเดินทางในเทื่อนี้ครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเดินทางไปสามมือครับพี่น้องเดินทางจากบ้านหนองคูนตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับมือนี้เป็นมือที่สองแล้วก็มืออื่นนะครับเป็นมือที่สามนะครับเฮาก็จะได้ติดตามผู้ใดคิดฮอดลูกสาวเนาะนะครับคอยเบิ่งกับช่องบ่าวดุลก็ได้หรือว่านะครับสิไปติดตามช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ก็ได้ครับพี่น้องเพิ่นก็ถ่ายทำถ่ายทอดนะครับคลิปอีหลาน้อยไม่เฮาได้ยิ้มได้หัวตามสร้างกำลังใจในวัยทำงานเนาะพี่น้องเนาะได้เห็นหน้าลูกสาวก็ดีใจผู้ลางคนว่าแม่นอีหลีบ่พี่น้องเออดีอกดีใจเป็นความกำลังใจให้กันครับกำลังใจให้ลูกสาวเอื้อยกับน้องบุกกทมพ่อโจกระทายอยู่ทางพุ่นครับและก็ที่สำคัญคือหลังจากที่ อยู่กทมแล้วเพิ่นก็จะเดินทางกลับมาวันที่สิบครับมีการออดิชั่นครับอีหลาน้อยกสิมาร่วมงานออดิชั่นอยู่โดมครับโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ถือว่าเป็นการคัดสรรศิลปินคัดเลือกศิลปินเข้าสู่วงเพราะว่าจะเป็นวงหนึ่งวงสองเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าพ่อโจสิให้เฮ็ดงานหยังนะครับแม่มนุษย์พ่อโจจัดคิวงานให้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งบ่เคยปฏิเสธครับพร้อมเต็มใจเฮ็ดด้วยความเต็มที่แล้วก็ผลงานออกมาดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็รับประทับใจเนาะพี่น้องเนาะเอาหายคิดฮอดคิดถึงครับคลิปนี้บ่าวดุลเอาขึ้นมาเว้ามีสาระแน่บ่มีสาระแน่กะตั้งใจเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะเว้าเรื่องเดียวกันเว้าเรื่องอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่เว้าได้เบิดมือครับเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้พี่น้องเพื่อบ่ให้พลาดเนาะเฮามาเว้าเรื่องเดียวกันมีหยังก็คอมเมนต์มาบอกนะครับอยากให้บ่าวดุลเว้าเรื่องใดแต่ช่องนี้บ่มีดราม่าเด้อพี่น้องเด้อเฮาบ่เว้าเรื่องดราม่ากันครับเอาแต่ความตาฮักตาแพงของลูกสาวมาเว้าให้หายคิดฮอดคิดถึงและก็เป็นพลังบวกนะครับเป็นกำลังใจให้นี่คือจุดประสงค์ของช่องบ่าวดุลคนอุดรนะครับ เจ โอ วัน Official ครับพี่น้องครับก็สิติดตามข่าวข่าวต่างๆมาฝากพี่ตอนน้องแล้วก็มาเว้าสู่กันฟังนะครับคลิปนี้บ่าวดุลเอามาฝากในช่วงเช้าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งพ่อยหายคิดฮอดคิดถึงครับเพิ่นไปถ่ายละครแล้วเฮาก็รอติดตามเอาไว้ส่ำนี้ก็เนาะคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่สำบายดีครับ